ดูค่ะ เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งแม่มดค่ะ เยอะมากๆค่ะทุกคนดูค่ะตรงนี้โอ้โหเป็นแฝดเลยนะคะ แฝดสอง แฝดสามแฝดสี่เลยค่ะทุกคน นี่ สองดอก โอ้ มากรีดช่วยนัตตี้หน่อยค่ะ มาเก็บดอกนี้กันก่อนค่ะทุกคน ก็โดนตัวทากเจาะไปบ้างแล้วนะคะแต่ก็ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ ทันทีเลยนะคะแค่จับเขาก็ดำแล้วค่ะ เห็ด แต่โดนทากเจาะไปแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ละครึ่งเนาะทากกับคน <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ให้ทากแล้วกัน มาดอกนี้ค่ะ ด้วยนะคะทุกคน โอ้แน่น เขาแน่นมากค่ะทุกคนเราต้องใช้มีดตัด เราจะถอนหรือใช้มีดตัดก็ได้นะคะ โอ้ย แฝดสี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวต้องใช้ มีดตัดนะคะเพราะว่า แน่นมากค่ะรากแน่น คน ได้มาเพิ่มค่ะ ไปดูสองดอกนู่นค่ะทุกคน นู่นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เจอกันกับนัตตี้อีกตามเคยค่ะ วันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดค่ะ วันนี้พามาเก็บเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ หรือเห็ดผึ้งเลือดค่ะ เต็มเลยค่ะวันนี้ ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะ กำลังตะมุตะมิค่ะทุกคน โอ้ อันนี้ก็มีค่ะ ดูค่ะ เห็ดผึ้งเลือดค่ะทุกคน นี่ โชคดีมากๆเลยค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อฝั่งนู้นกันเลยค่ะ วันนี้ป่าโล่งๆเหมือนมีคนมาปลูกเห็ดไว้ให้นัตตี้เลยค่ะ ได้เก็บเกือบทุกวันค่ะ ไปกันค่ะ ทุกคนนี่ค่ะหนึ่งดอก เมื่อกี้ฝนไม่ตกนะคะ ตอนนัตตี้ปั่นจักรยานเข้าป่ามา ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ โชคดีนะคะ ใส่หมวกมา อู้ ดูค่ะ โดนตัวทากเจาะไปแล้ว โอ้โห เกือบหมดค่ะทุกคน ไม่ได้แล้วค่ะ <coughs> เสียงหาย ไปต่อฝั่งนู้นค่ะ ทุกคนนี่ค่ะอีกหนึ่งดอก นี่โดนเจาะแล้วตัวทาก โดนตัวทากเจาะนิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรเรามาตัด โอ้โห ดูค่ะทุกคน ตัดออกนิดนึงค่ะ เหลืออยู่ค่ะ แย่งทากกินนะวันนี้ ทุกคนมาดูดอกนู้นค่ะ นี่ค่ะ หลบ โอ้โห ดูค่ะ ทุกคนพามาชม ตัวอะไรเอ่ย <laughs> ตัวทากค่ะกำลังคลานมาเลยค่ะทุกคน นี่เธอมาหาเห็ดตรงนี้ค่ะ โอ้ย เราจะเก็บไว้ให้ทากดีไหมเนาะ ไม่เราเก็บแบ่งกันคนละครึ่งค่ะ อุ๊ยหมวกหลุด รุนแรงไปค่ะแต่ตัดขา โดน ดอกนี้โดนเจาะไปแล้วนะคะ นิดนึง เก็บไว้ให้ทากค่ะดูค่ะ ทากกำลังคลืบคลานมาค่ะทุกคน ไปดอกนู้นต่อค่ะทุกคน นี่ โอ้โห อันนี้ก็จะ ไม่เหลือค่ะ เก็บไว้ให้ทากค่ะ แบ่งกันคนละครึ่ง ไปทางนู้นต่อค่ะทุกคน มาดูดอกนี้ต่อค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งแม่มด หลบค่ะ ไปฝั่งนู้นต่อเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นัตตี้เจอเห็ดผึ้งสีทองค่ะ โอ้โห ดูค่ะ สีทองค่ะทุกคนเนี่ยนัตตี้ตัดขาเลยนะ นี่ค่ะ ดอกก็จะออกสีทองอย่างนี้นะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ดูค่ะดอกกำลังเล็กๆตุมๆค่ะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ไปด้วย ดอกค่ะทุกคนดูค่ะอุ้ยสีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวกลบ นี่ เดี๋ยวเราไปต่อฝั่งนู้นนะคะทุกคน ผึ้งสีทองค่ะโหตรงนี้อวบๆ ตรงนี้ใหญ่ๆอวบๆค่ะ มาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะสองดอก ผึ้งสีทองมาเพิ่มค่ะ 3 ดอกทุกคน ไปต่อฝั่งนู้นค่ะ กำลังเล็กๆเลยค่ะ ดู อันนี้เล็กเกินไปนะคะ นัตตี้ยังไม่เก็บค่ะ นี่เนาะ อันนี้กำลังดีค่ะ เก็บได้ ไปค่ะ เก็บไว้ก่อนเนาะ ทุกคน นี่ค่ะ ลื่นมากเลยค่ะ ฝนตก วันนี้มีหมวกใส่มานะคะ ไปตรงนี้ค่ะ อีก2ดอกค่ะทุกคน โอ้ อันนี้โดนทากเจาะไปแล้วนะคะนิดนึง ดูตัวนี้ โอ้โห โดน เดี๋ยวจะตัดออก ใช้ได้ไหมเนาะ ใช้ได้ค่ะทุกคน โอ้ โดน นี่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่ม2ดอก ทุกคนตรงนี้เต็มเลยค่ะ เห็ดผึ้ง แต่ว่ายังเล็กอยู่ค่ะ เราจะเก็บไว้ก่อนเนาะ ไปดู2ดอกนั้นต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ดอก นี่ค่ะ ได้มาเพิ่ม2ดอกค่ะทุกคน วันนี้นัตตี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของนัตตี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นัตตี้ค่ะ วันนี้ก็ได้เห็ดพอแกงแล้วค่ะทุกคน ไปกินแกงเห็ดกันค่ะวันนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Tschüssi.